สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ชมรถตักนะครับ ตักมันนะครับ ไป ส่งโรงงาน แป้งโคราชนะครับ โรงงานแป้งมันสำปะหลัง โคราชนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับ ลงเสร็จนะครับก็จะรับ เปลือกมันกลับมานะครับ อืม ซึ่งนะครับมันน่าจะเป็น มันแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนี่จะ เป็นนะเป็นช่วงนี้ก็จะหนีฝนนะครับ ไม่ค่อยจะ มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ หนึ่งพ่วงนะครับ แม่ลูกก็ประมาณ ลูก เท่าไหร่ครับลูกน่าจะเยอะกว่าแม่นะครับ เดี๋ยวต้องสอบถาม คนขับ รถตักนะครับเขาจะรู้ดีเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่ นะครับ เพราะว่า ลูกกับแม่นะครับจะใส่ต่างกันนะครับจะไม่ไม่ไม่ได้ใส่เท่ากัน อ๋อตะวัน แม่ลูกใส่ได้เท่าไหร่ครับ
ใส่ได้สามสิบตันครับผม
สามสิบตันแม่ลูกนะ
ครับแม่ลูก
สิบห้าสิบห้า
ตัว ตัว ตัวแม่ได้สิบสามตัวลูกได้สิบเจ็ด
อ๋อครับผม สามสิบตันครับ นะครับก็ ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนะครับ จะเป็นช่วงที่ มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับถ้าจะให้มีเปอร์เซ็นต์แป้งจริงๆนะครับมันต้องอยู่ที่ประมาณเก้าเดือนครับ เก้าเดือนถึงสิบเดือนนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็ค เปอร์เซ็นต์แป้งดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะมีนิดหน่อยนะครับแต่แปดหนึ่งนั้นไม่ค่อยจะมีเหมือนเหมือน เหมือนเกษตรศาสตร์นะครับถ้าเกษตรศาสตร์นั้นจะมีแป้งดีกว่า เพราะจะเอาไปที่โรงงานนะครับเขาจะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ราคาก็จะ ไม่ เหมือนทางลานของเราซื้อนะครับก็จะซื้อแบบซื้อรวมเนาะ ถ้าไปที่โรงงานปุ๊บนะครับเขาก็ต้องไป วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับต้องไปชั่งประมาณ อ่าสองรอบ นะครับวัดเปอร์เซ็นต์แป้งดูนะครับเขาจะ มีที่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ วัดคือ เปอร์เซ็นต์แป้งประมาณ ห้ากิโลนะครับจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่เขาก็เฉลี่ยไปนะครับ การที่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งตามที่ผมเคย แต่ก่อนผมก็ขับ สามหกศูนย์คันนี้นะครับ ช่วงที่ยังไม่ออกรถแมคโครมานะครับผมก็ขับสามหกศูนย์คันนี้เลยนะครับไป ส่งที่โรงงานแป้งนะครับ ที่โคราชนะครับ ก็จะเขาจะวัด ซึ่งจะ จุ่ม มีตะแกรงนะครับจุ่ม มันลงไปในน้ำนะครับถ้ามันไม่มีแป้งมันจะลอยนะครับ ถ้ามีแป้งมันจะหนักนะครับมันก็โอ้ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะครับเหมือนกับการวัด ไข่ ไข่ดิบกับไข่เน่านะครับเอ้ยไข่ไข่ดีกับไข่เน่านะครับถ้าไข่เน่ามันจะลอยนะครับอันนี้ก็เหมือนเช่นกัน ถ้ามีแป้งมันจะหนัก มีแป้งก็สังเกตดูที่ว่าเราจิก จิกดูนะครับจิกดูแล้วมัน มันจะแน่นมันจะขาว ขาวแบบแน่นเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนี่นะครับ เพราะว่า <laughs> ช่วงหนึ่งนะครับผมก็ มาขับคันนี้นะครับให้พี่ศักดิ์นะครับ สามหกศูนย์นะครับ ก็หลายปีมาแล้วนะครับ ห้าหกปีนะครับ เมื่อวานนะครับเยอะมากนะครับมัน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ อ่ามันก็เลยหนีน้ำนะครับถอน กลัวว่ามันจะเน่านะครับ ก็เลยหัวไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าช่วง ส่วนมากธรรมดานะครับจะขุดประมาณเดือน ปลายฝนครับปลายฝนเพราะว่า ช่วงนั้นนะครับแป้งมันจะดีนะครับน้ำหนักมันจะ มีน้ำหนักนะครับ ถ้ามันมีแป้งมันจะมีน้ำหนักนะครับไม่ใช่ว่าหัวใหญ่ ใหญ่แต่หัวไม่มีแป้งก็ไม่หนักนะครับอืม <laughs> แบบนี้นะครับแบบนี้ใหญ่แต่หัวนะครับ ไม่มีแป้งก็ไม่หนักนะครับ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับเทียบกันนะครับมันจะต่างกัน นะครับ ความหนักนะครับมันอยู่ที่แป้งนะครับความหนัก โอ้กระดกเลยนะครับ ตักได้ที่ประมาณละ สองตันได้ไหม สองตันได้ไหม สองตันบ่ ตักหนึ่งก็ประมาณสองตันนะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามตันกว่านะครับ ก็มีคันเล็กนะครับไว้โกยนะครับไว้โกยมัน นะครับ มิซู นี่ครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับเมื่อวานได้ประมาณหกสิบกว่าตันนะครับ ตกลงร้านนี่อ่ะ อ๋อ ไปจ่อยหน้านี่ครับ ลงไหน
ลงวันนี้น่าจะ พี เอ วาย มั้งวันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
เปอร์เซ็นต์ดีไหม
เป็นพอได้อยู่ครับ
อ๋อ โอเค <laughs> ก็พอมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้มาชมรถตักนะครับ <laughs> อ่า ทางนี้ก็จะเป็นแกลบดำ ครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ชมเล่นๆนะครับ <laughs> คันแรกนะครับ คันแรกของเสี่ยศักดิ์นะครับ คันที่สองยังไม่มานะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งกลับแล้วนะครับ วิ่งกลับมาก็ จะ ถ้ามีมันเยอะก็จะตักแล้วก็ กลับไปคืนเลยนะครับ โอ้ คันนี้หัวใหญ่ครับ หัวบักเอฟเลย น่าจะเป็นแปดหนึ่งนะครับ พันแปดหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นพันแปดหนึ่ง นะครับ คันนี้ก็ออกมาได้ประมาณ หกเจ็ดปีแล้วครับ หกเจ็ดปีนะครับ ก็สภาพ นะครับ คนขับก็ดูแลรักษาดีนะครับ คันที่สองเป็น ฮีโน่นะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ